สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพามารู้จักกับ วิธีการเลือกแบตเตอรี่ของ Amaron นะครับ ก็แบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่หลายประเภทนะครับ ตั้งแต่แบตเตอรี่น้ำนะครับ แบตเตอรี่ MF แบตเตอรี่ SMF แบตเตอรี่ EFB นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ AGM ก็ Amaron ก็จะเป็นแบตอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ Amaron วิธีการเลือกรุ่นของแบตเตอรี่ Amaron นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง คือ Amaron เนี่ยก็จะทำแบตเตอรี่เป็นแบตประเภทเดียวนะครับ คือ SMF SMF เนี่ยก็คือเป็นแบตที่ ปิดสนิทนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ แต่เนี้ยเราใช้รถกันนะครับ ก็จะดูว่า รถแต่ละคันของเพื่อนๆเนี่ยใช้แบตรุ่นไหนนะครับ จริงๆมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเรามี วิธีการที่มาบอกว่าเราจะเลือกว่ารถของเราเนี่ยใช้แบตรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะมีข้อมูลอยู่ใน Facebook นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ ดูว่าเราจะใช้แบต Amaron กับรถเรารุ่นไหนได้บ้างนะครับ ก็ไปที่ Facebook นะครับ กดคำค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า Amaron นะครับ Amaron Fan Club ครับ จากนั้นก็กด ค้นหาที่แว่นขยายได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ย ข้อมูลที่เราจะเข้าไปนะครับ มันจะเป็นเพจ Facebook Amaron Fan Club นะครับ ก็ ดูตรงเพจที่มีคนถูกใจประมาณ 13,000 คนนะครับ ก็คืออยู่ในบรรทัดแรกนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับในเพจนี้ ส่วน ในไอเทมที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่ม Facebook นะครับ แต่ข้อมูลที่หาง่ายเนี่ยเข้าไปในเพจของ Amaron Fan Club นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ใน บรรทัดแรกก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนไป ในโพสต์แรกของเพจนี้นะครับ มาดูก่อนเพจนี้ก็จะเป็น Amaron Fan Club กลุ่มผู้ใช้ Amaron ราคาสมาชิกนะครับ มาดูว่าถูกเพจไหม เพจนี้ก็จะมีสมาชิก อยู่ 13,500 กว่าคนนะครับ มีคนติดตามเนี่ย 14,438 คนในปัจจุบันนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ให้เลื่อนไปที่โพสต์แรกก็คืออันนี้ผมจะปักหมุดโพสต์แรกไว้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็มาดูตรงความคิดเห็นนะครับ กดเข้าไปในความคิดเห็นของ โพสต์แรกนี้นะครับ ให้เลื่อนไปตรง Amaron Specification นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่เราจะเข้าไปดูว่า Amaron เนี่ยมีกี่รุ่นกันนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น โพสต์ที่ผมโพสต์ไว้เป็นรวม รุ่นของ Amaron ทั้งหมด 21 รุ่นนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีทั้งขั้วซ้ายขั้วขวาทั้งหมด 21 รุ่นด้วยกันนะครับAmaron SMF เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ซีรีส์ใหญ่ๆ ก็คือ ซีรีส์ Go นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะรับประกัน 1 ปีนะครับ และอีกซีรีส์หนึ่ง ที่คุณภาพดีกว่า Go ก็คือซีรีส์ Highlight นะครับ อันนี้เนี่ยรับประกัน 2 ปีนะครับ หลักๆซีรีส์ Go เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 โมเดลนะครับ ตั้งแต่ 40B 46B 65D แล้วก็ 95D นะครับ รวม RL แล้วจะมีทั้งหมด 7 รุ่นนะครับในซีรีส์ Go นะครับ ส่วนซีรีส์ Highlight เนี่ยก็จะมี 10 โมเดลนะครับ ถ้าเกิดแบ่งเป็น R กับ L แล้วก็จะมี 14 รุ่นด้วยกันนะครับในซีรีส์ Highlight นะครับ ในซีรีส์ Highlight จะแยกเป็นแบตปกติกับแบตขั้วจมนะครับ แบตปกติก็จะเป็นไฮไลท์แล้วก็ตามด้วยโค้ดนะครับ ส่วนแบตขั้วจมเนี่ยจะมีโค้ดคำว่า DIN นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 โมเดลนะครับที่เป็นขั้วจมนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆคงยังไม่รู้หรอกว่ารถของเพื่อนๆเนี่ยใช้อันไหนนะครับ ก็ให้ไปดูใน detail นะครับ เลื่อนลงไปอันนี้ผมจะบอกวิธีการสั่งซื้อไว้นะครับ อันนี้ลองอ่านดูได้ทำตาม หัวข้อตั้งแต่1ถึง5เลยนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ยจะมีเบอร์ติดต่อโทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็จะมี Line ID นะครับ อันนี้ถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆว่าใช้แบตอะไรนะครับ ให้ส่งรูปแบตเดิมมาที่ Line ID นี้ได้นะครับ แล้วผมจะแจ้งข้อมูล และก็นำเสนอแบตกลับไปนะครับ ก็จะดูไปข้างล่างนะครับอันนี้จะเป็นรวม ทั้ง 21 รุ่นนะครับของ Amaron ตั้งแต่ ซีรีส์ Go จนถึงซีรีส์ Highlight นะครับ ไปดูการสมมุติในรุ่นเล็กสุดเนี่ย ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ถามว่าสเปคจะบอกอะไรบ้างก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับแล้วบอกขนาด MCCA นะครับเงื่อนไขการประกันอันนี้ประกัน1ปีนะครับ ก็ขนาดแบตก็จะบอกว่าอย่างละเอียดน้ำหนักนะครับขนาดแบตมีความสำคัญนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้ว่าใช้แบตรุ่นไหนเพื่อนๆลองวัดแบตลูกเดิมดูนะครับแล้วก็ไล่หาว่าตรงกับรุ่นไหนนะครับ ก็ไล่ไปเลยนะครับนี่ผมมีทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดถึงรุ่นใหญ่สุดใน ตระกูลซีรีส์โกแล้วก็ซีรีส์ไฮไลท์นะครับ ทั้งหมด 21 รุ่นนะครับรวมมาใน โพสต์นี้นะครับเป็น Amaron Spec นะครับจะเห็นว่าใหญ่สุดจะเป็นรุ่น DIN 100 นะครับ ก็จะบอก ขนาดไว้ขนาดมีความสำคัญนะครับ บางคนบอกเอ้ยจะใส่รุ่นไหนได้บ้างบางทีขนาด ที่โรงงานให้มาเนี่ยแบตจะเป็นลูกเล็กนะครับและชอบถามบ่อยๆเลยว่ามีเครื่องเสียงแล้วเราจะขยายได้ถึงขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆวัดช่องใส่ดูเลยนะครับ ถ้าเกิดช่องใส่เราวัดได้เท่าไหร่แล้วมาดูขนาดแบตเทียบดูนะครับถ้าเกิดต้องการให้ได้แอมเยอะสุดก็ใส่ให้เต็มช่องนะครับ บางทีช่องใส่ ไม่ใหญ่นะครับแต่ต้องการใส่แบตลูกใหญ่เกินช่องใส่อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูขนาดแบตแต่ละรุ่นว่ารุ่นไหนเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มนะครับว่าลงในช่องใส่ ในรถยนต์เราได้ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้จริงๆเนี่ย ก็แนะนำให้ถ่ายรูปแบตเดิมมานะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมทางไลน์นะครับ แล้วผมก็จะแนะนำกลับไปว่าเพื่อนๆควรใช้แบตรุ่นไหนนะครับ แล้วก็แจ้งจังหวัดมาด้วยนะครับผมจะได้แจ้งราคารวมค่าจัดส่งให้นะครับ แต่บางคนชอบถามว่าแบตรถเก๋งเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือรถกระบะเท่าไหร่อันนี้มันกว้างไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคุยกันแบบนี้ต้องใช้เวลาในการสื่อสารนานนะครับกว่าจะสามารถแจ้งรุ่นแบตให้เพื่อนๆทราบได้นะครับ ถ้าเกิดให้ตรงประเด็นเลยเนี่ยเพื่อนๆถ่ายรูปแบตเดิมมา แล้วก็แจ้งจังหวัดมานะครับส่งรูปแล้วก็ <coughs> ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ แล้วก็แจ้งจังหวัดมาทางไลน์เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลกับราคากลับให้นะครับ ตอบทุกเคสนะครับทุกคำถามเนี่ยผมส่วนใหญ่จะตอบแต่จะไม่ได้ตอบ เป็นสาธารณะนะครับส่วนใหญ่จะติดต่อกลับไปทางคอมเมนต์นะครับ จะเป็นทาง inbox นะครับจะไม่ได้ตอบในสาธารณะนะครับ เพราะข้อมูลราคาเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เปิดเผยนะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นผมตอบในข้อความคอมเมนต์นะครับแต่ส่วนใหญ่จะติดต่อกับทาง inbox เกือบทุกคำถามนะครับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้นะครับสำหรับการที่เราจะเลือกแบต Amaron นะครับ จริงอยากให้เพื่อนๆศึกษาดูแล้วก็ดูสเปคทั้ง 21 รุ่นจะได้รู้จะได้เลือกเป็นนะครับสำหรับว่า Amaron เราจะใช้รุ่นไหนกับรถเรานะครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ